ศึกษา ในโรงเรียนของตนเองนะคะก็ ทางโรงเรียนก็สนับสนุน บุตรหลานของทุกท่านซึ่งเป็นแก้วตาดวงใจนะคะ พวกเราทางคณะคุณครูก็ดูแลลูกหลานของท่านเช่นบุตรหลานของ
ครับขอยินดีต้อนรับท่านผู้ปกครองนะครับที่มาร่วมงานนะครับบัณฑิตน้อย ต่อไปนะครับก็จะเป็น พิธีบุญนะครับพิธีบุญ เราจะเรียงตามอายุหรือเรียงตามความสวยครับคุณครู
เรียงตามความสวยค่ะ
ต่อไปนะครับเป็นการ บรรเลงวงโยนะครับของน้องๆอนุบาลนะครับขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับและเป็นการแสดงยินดีและความยินดีของน้องๆระดับชั้นอนุบาลครับ เด็กๆทุกคนนะครับมีความสามารถนะครับแล้วก็ ผู้ฝึกสอนโดยคุณครูสาราวุฒินะครับหรือคุณครูกอล์ฟนะครับคุณครูสอนดนตรีนะครับ นักเรียนทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับจะต้องได้เรียนดนตรีนะครับแล้วก็กับครูต่าง
สองเด็กหญิงโชติกา ฝูงใหญ่ เด็กหญิงโชติกา ทองวิจิตร